พองมากเลยอ่ะ กระโปรงคอตตอนเขาร้อยโลนะคะ งานเขาทำดีมาก อืมทำดีมากเลย พองมากพี่ พร้อมนะพี่ดำ
โอ้โหสวย
กระโปรงคอตตอน
มันแบบพื้นพื้นเลยอะลายแบบโอ้โหแม่
โอ้พองมากเลย มีลายวินเทจด้วย แต่มันมีอันนี้ด้วยนะไม่เชิงคอตตอนนะ มีเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าชีฟองอ่ะเออ มีคล้ายผ้าชีฟองด้วย
ด้วย
ดูดิ นี่อ่ะพี่ออยมาแขวนมา ว้าทรงสวยเฮ้ยไม้ร่วงพี่ดำ โอ้สวยสวยสวยมียีนอันนี้ยีนยีนบาง ไม่เชิงคอตตอนทั้งหมดนะ มีชีฟองด้วย มีชีฟองด้วยพี่ไม่เชิงคอตตอนทั้งหมดนะ นี่
กระบงยาว
เดสต็อก
เนี่ยมีชีฟองด้วยพี่ ชีฟองมีซับใน เนี่ยตัวนี้ก็ชีฟอง
วินเทจ สี่ฟอง
เนี่ย อ่ามีมีชีฟองผสมนะมีชีฟองผสม เน้นยาวนะคะ เน้นยาว สวยเลยอ่ะพี่
บานตะครับ
อืม สวยเลย รีดกระสอบละหกร้อยนะคะ ตัวนี้ คอตตอนผสมชีฟองค่ะ คอตตอนผสมชีฟอง นี่ แต่คือมันได้งานยาว มันได้งานยาว เนี่ยใครที่ขายแบบว่าเน้นยาวนะ เข่าลงไปนะเข่าลงไป เออเนี่ย เข่าลงไปเนี่ย ตอนนี้กำลังฮิตเลย กระโปรงแบบประมาณเนี้ยแบบฮาฟประมาณเนี้ย ผ้าทวิตนะคะ ผ้าทวิต นี่มีผ้าทวิตอีกตัวหนึ่ง อืม พี่ว่างานเขาสวยเกือบจะ เกือบเกือบทุกรหัสเลยเนาะอืม อืม ร้อยโลนะคะ ตัวนี้ก็ สามร้อย สามร้อยได้อยู่พี่ ลายวินเทจก็มีออก น่ารักมากแล้วโอ๊ยโทษโทษโทษ เกือบเข้าไปอยู่ใต้กระโปรงแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะ อ่ะพี่เอาหลังก็ได้ นี่ลูกค้า โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักสวย
ริ้วริ้ว
อืม เขามี เขามีชีฟองไหมวะรหัสนี้ของ พี เค เนี่ย รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยแยกมั้งน่าจะรวมอยู่ในอันเนี้ยพี่ เพราะว่าเขาเป็นคอตตอนแล้วก็มีชีฟองด้วยอ่ะ เพราะว่าถ้าทำชีฟองแยกอ่ะชีฟองก็เป็นหมื่นเลยอ่ะกระสอบชีฟองอ่ะ หมื่นห้าร้อยอ่ะ อันนี้ไม่แยกรวมมาให้ในนี้ก็ ก็ดีนะพี่ว่าเหมือนลูกค้าก็ได้ราคาที่มันถูกลงครึ่งหนึ่งอ่ะ ได้ทั้งชีฟองได้ทั้งคอตตอนผสม ในราคาที่ถูกกว่าซื้อชีฟองล้วนครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ เออ ความยาวนี่คือเข่าลงไปหมดเลยนะ ไม่ติดไม่ติดสั้น ไม่ติดเซ็กซี่อ่ะไม่ติดเซ็กซี่ โอ้โห สายคาเฟ่นะ
อืมแบบคิ้วคิ้ว
ยีน อ่ะพี่ซิม โอ้โหอ่ะชม เนี่ยดูดิ ทรงมันเป็นแบบทิ้งตัวดีนะแล้วก็เน้นเป็นเอวสูงๆนะ เน้นเอวสูงเลยแหละพี่ ทรงสวยพี่สปาวนะ แบรนด์น้องเกามีเยอะอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รู้จักแค่บางแบรนด์ ใส่ทำงานก็ได้ มันน่ารักอ่ะพี่ ดูดิ เหมือนที่เขาขายกันใน TikTok ตอนนี้เลยอ่ะ
มันไปรีดรีดรีดก็
ใช่ใช่
เรียบ
อืม สวยเลยอ่ะ
มันรู้หน้าหลัง
ไม่รู้หน้าไม่รู้ไหนหน้าไหนหลังนะพี่นะขอ ขอเอาตามความ ความคิดแม่ค้าเลย กลับด้านอ่ะ ลายวินเทจอ่ะ คอตตอนจะมากกว่าพี่ คอตตอนออกมากกว่าชีฟอง ตรงทรงมันสวยอ่ะ บางตัวก็เป็นแบบไม่ fix size อย่างเงี้ย ทรงสวยดี
ใช่ชอบ
อืม มันพริ้วดีอ่ะดูดิลายวินเทจเนี่ย ลายวินเทจนี่เขาหานะจ๊ะเขาเล่นนะ ลายวินเทจอ่ะเขาเล่นนะ ลูกค้าบางคนชอบซื้อลายวินเทจตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ อันนี้ Uniqlo นะคะ แบรนด์ก็มีแหละพี่ แต่ไม่ค่อยได้ดูนะ น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ บานๆมีซับใน สวยน่ารัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเปิดให้อีกพี่ เราเปิดครบตู้ใหม่มาถึงพอดี พี่พี่เชื่อปุ๊ ปุ๊คิดว่าแบบนั้น อ๋อแต่มันมีหลายรหัสที่เราขายหมดไปแล้วไงเออ ก็ไม่ได้เปิดอีกเยอะเหมือนกัน ว้ายสวยอะ มันไม่ฟิกไงมันเป็นเอลสม็อกอย่างเงี้ย คือชีฟองมีแต่มันไม่เยอะพี่ แต่ดีนะชีฟองปนอะ เพราะว่ากระสอบชีฟองก็หมื่นห้าร้อยอะ พลีทสวยมาก ยีน เออบางตัวก็หาไม่เจอว่ะพี่ก็ปล่อยเหมือนกัน พี่หาไม่เจอตำแหน่งมันอะ ตัวไหนที่หาเจอก็ จัดให้ลูกค้าตัวไหนหาไม่เจอนี่ก็ปล่อยเหมือนกันนะ ใส่ไม่ถูก ซิป ใช้ได้ สัดส่วนตำหนิ น้อยมากๆไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ งานสภาพดีมากใหม่ผ้าใหม่ ผ้าสะอาด ได้ชีฟองปนในราคาที่แบบว่า ถูกกว่าซื้อชีฟองล้วน แถมแบบ คือเป็นทั้งคอตตอนแล้วก็ชีฟอง
รวม
ความยาว ไม่มีเซ็กซี่ปน ไม่มีเซ็กซี่ปน ยาวแบบเข่าลงไปเน้นใส่ทำงานได้ ซับใน มี นะ เออทำไมของโซพี่ออยไม่ใส่ศูนย์ห้าศูนย์อะไรพวกนี้เข้าไปอ่ะ เอช พี อ่ะ
ใส่แล้วใส่แยกไอศูนย์ห้าศูนย์ของโซโกนมาแล้ว
อ๋อแยกต่างหาก
แล้วมันตัดอีกทีเออ
อ๋อ
ต้องหา
ลูกไม้
พี่เป็นแบบที่กระเป๋า
เออ ไม่ใช่แต่ก่อนผมเคยเอาศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกมันเป็นศูนย์สามหก เอ็ม มันเป็นแบบหนา ถ้าถ้าแบบบางศูนย์หกสาม
อ๋อ อันนั้นหกสี่
ยีน กูนี่แหละ ไม่ฟิกเอวนะดีนะ มันไม่มีแบบว่างานสั้นจู่เลยนะ โอ้ ลายวินเทจนะ
คำนวณดูแล้วเยอะเหมือนกันนะ
เออเยอะ ใส่ยังไงอะ ใส่ยังไงวะ ใส่ยังไงวะ
ไม่รู้หน้าหรือหลังแล้วก็ไม่รู้
ใส่ยังไงวะ ใส่ยังไง ใส่ยังไง จบ
อย่างอื่นนะได้นะแต่พอกระโปรงนี่จบเลย
จบเลย
ไปไม่เป็นเลยกระโปรง ไม่ฟิล์มฟิล์มใส่
เออเมื่อกี้ฟิล์มก็ไปอยู่ใต้กระโปรงอีกแล้ว พี่ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยฟิล์ม มันบานดีนะมันสวยดีนะ ดูดิ ฟิล์มใส่พี่สักตัวดิ เนี่ย ใส่ไม่ถูกจริงว่ะฟิล์ม อืม กว่าจะหาเจอ นี่เป็นไง ทรง ทรงสวยอะทรงเอวสูงอะผ้าทวิตผ้าทวิต ทรงเอวสูง เอากับหัวกับห่างแล้วกู จะยกห่างขึ้นละ เฮ้ยอันนี้ลายสวยเสือสาวเสือสาว ดาก เอาล่วง เยอะนะพี่ว่าน่าจะเกินสามร้อยไหมอะ เดาๆที่สามร้อยไว้ก่อนเฉียดฉิวนะ เพราะมันสะอาดอะ สะอาดใหม่นี่รูดซิปทุกตัวเลยเนี่ย ดูดิ พี่รอแป๊บนึงนะ อืม ขอด้านล่างมั้ง โอ้โห ลูกไม้พี่ สะอาดแบบสะอาดจริงๆอ่ะผ้าผ้าสะอาดมากๆเลย
อยู่ในตอก
ว้าว ลูกไม้ คือหลักๆอ่ะเขาจะเป็นคอตตอนพี่ แล้วโพลีชีฟองอะไรพวกนี้มันแบบเหมือน ผสมมาอย่างเงี้ย เพรส เอาด้านล่างต่ออีกหน่อย เช็คซิปให้ลูกค้าดูแล้วงานใช้ได้หมด ตะขออะไรต่างๆดี ผ้าสวยสะอาดเน้นทรงสวยแฟชั่น อืม ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยพี่ ลูกไม้ มีไม่เยอะนะ ประมาณสักสิบตัว ได้หลากหลายนะได้หลากหลาย รวมกับโรง รวมกับโรงยาวๆ อ้าวต่ออีกหน่อยนึง รวมกับโรงยาว